แต่อันนี้พูดตรงๆนะเรื้อนระบาดจริงๆนะ
อ้าว
อันนี้พูดแบบไม่ได้กลัวส้นตีนนะมึงเข้าใจกูป่ะมึงเข้าใจกูป่ะพี่พยายามคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าพี่พยายามใช้ให้ธนาเรสกับเอหมีคอยเล่าเรื่องคอยเล่าประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยตามนั้นแหละครับพี่เปามองว่าพี่เปาก็ทำดีที่สุดแล้ว
นี่กับนาวีอะไรดีกว่ากันท่าน
ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้วะอันนั้นปืนเยอรมันมันยิงได้เร็วกว่าทำไมแกอยากจะเหนียวไกลใส่ฉันหรือไง
ก็อยากลองนะท่าน
ก็อยากลอง
อย่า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 
เอามาดวลกันแบบลูกผู้ชายคาวบอยแบบคาวบอยของแกกับแบบฉันเด้อ
พอดีเลยฉันอยากจะเจอหมอ
ข้าหยอกเล่นท่านข้าหยอกเล่น
โอ้เอาเป็นว่าฉันเดิมพัน2,000 เหรียญแต่แกชนะฉันได้ฉันจะใช้ขวานแค่เล่มเดียวเอาไหมหันหลังชนกันแล้วดวลกันไปเลย
ท่านต่อยกับข้าเอาไหม
เยอะนะเว้ย
ขวานเล่มเดียว
ไม่สู้แบบลูกผู้ชายดิท่านเอามัด กันเลยท่าน
โอ้มัดรุ่นๆสินะ
ไงแกบอกว่าแกเป็นคาวบอยหรือเปล่า
คาวบอยกับชนพื้นเมืองไงพวกเราถนัดขวานพวกนายก็ถนัด
รบกวนเก็บอาวุธกันด้วยฉันจะไม่เตือนแล้วนะ
โอ้ไหนไอ้คนเตือนล่ะ
เอาหมัดไหมท่านเอาหมัดนะ
ไอ้แกมีปืนฉันจะให้แกแค่ขวานแค่นั้น
โอ้ยจะฆ่าตายดิ
ก็จะดวลกันนะ
ข้าไป
ถ้าจะมีเรื่องไปมีเรื่องข้างนอกนะ จะไม่พูดซ้ำอีกรอบนะ
เฮ้ยดีกว่าเมืองมันแม่มดอ่ะ
ก่อนแต่แป๊บไปซื้อลูกกระสุนกันนะ
โอ้
ท่านเรส วันนี้ข้าขอบคุณท่านมากนะที่พาไป ชมความรู้จักหรือว่า
นี่เปานี่ว่า
เต็มตัวไว้ด้วยนะ
เปาโล
เปาวุ้นจิน
เปาโล
เฮ้ยเปาบุญจินก็คืออะไร
ฉันจะบอกว่าฉันขอบคุณมากที่พาไปรู้จักชนเผ่าได้เยอะกว่านี้ทำให้ฉันได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะ
ยินดีที่ได้พบเจ้า
ยินดีเช่นกัน
ใช่ ว่าแต่ไอ้ที่มันใส่มงกุฎดอกไม้ มันคือคนของเจ้านี่นะใช่ไหมนะ
คนไหนนะ
เดี๋ยวฉันจะ สอนวิธีใช้ปืนให้กับมันฉันจะ ให้โอกาส
ท่านวิลเลียมนะท่าน
ยังไง ใช่ไหม
นี่เลยคนนี้เลย
อ่ะท่านลองดูก็ได้
ฉันจะใช้แค่ขวาน ส่วนไอ้เจ้านี่ใช้ปืน
อ่ะลอง
เขาจะดวลกันนะท่านเปาเปา
คาวบอยกับชนพื้นเมือง
ขวานกับปืนก็เหรอ
ใช่
ใช่แล้วท่านใช่แล้ว
คาวบอยกับชนพื้นเมืองไง
ฉันว่าเดี๋ยวมันมาแน่นะไอ้พวกนั้น
เจ้าเมืองไง
เดี๋ยวเจ้าเมืองเขาจะ
มันไม่สนใจอะไรหรอกนะ พวกแวนมันอะ
ว่าใช่นะวะ
สองกล้องมาทางนี้อยู่นะ
ใช่เราไปออกนอกเขตเมืองไหม ต้องเอา
ก็จริงนะ
ออกเขตเลยนะ
เมืองที่นี่เขาไม่ค่อยต้อนรับเราสักเท่าไหร่
ก็จริงอ่ะออก
ใช่ มันเป็นเมืองพวกแม่มดอะ
มาบาก
เฮ้ย มีอะไรสนามเจ๋งซ้ายมือด้วยนะ
สนามต่อยมวยอ่ะ
กูกดสไลด์เฮียกูเรียกม้ามาโอ้คุยกูกดสไลด์กูกดตัว H กูเรียกม้ามาเฉยเลยเฮีย โอ้ชาติหมาชิบหาย
ทำไมเขาช้าจังเลยเนี่ย
ตรงนี้ได้เลย ออกจากเมืองแล้ว
ชมนกชมไม้
แกก็แกยังจะเดินช้าอีก
ที่แกพูดอะไรวะเมื่อกี้
อะไรข้าหมายถึงว่าต้นไม้มันแก่
โอ้ต้นไม้ต้นไม้มันเดินไม่ได้เว้ย
อ๋อไม่ใช่ ข้าหมายถึงท่านเปาข้าหมาย
แกรอดไป
ทุกคนหลบเร็ว
แต่อันนี้พูดตรงๆนะ
หลังชนกัน
เรื้อนระบาดจริงๆนะ
คาวบอยกับชนพื้นเมือง
อันนี้พูดแบบไม่ได้กลัวส้นตีนนะ
ท่านเปาเปาเดิมพันข้างไหนหรือท่าน
ถ้าข้าไปเดิมพันข้า
ใจกล้าดีนะ เจ้าหนู
เอาละรอฟังเสียง
มัน
ใช้ปืนใช้ขวาน
มึงเข้าใจกูป่ะมึงเข้าใจกูป่ะ
ท่านว่าฝั่งไหนชนะหรือท่านเปาเปา
มึงเข้าใจกูป่ะมึงเข้าใจกูใช่ไหม
เรา
มึงเข้าใจกูใช่ป่ะ
3
เออ
2 1
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเลสโดน อุ้ยเฮีย โอ้
ว้าว
ขวานหมดนะมีคนขวานหมด
ขวานหมดนะ
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมัน
สวยงามนั่นเรส
เราได้เรื่องแล้ว
โอ้ ดูได้ดีนี่
แพ้เลย
ข้างในมียิงกัน
ไม่หรอเราไม่รู้
แกทำอะไรกัน
ดวลปืนแบบลูกผู้ชายคาวบอยไง
เฮ้ยทำอะไรกัน
เราก็อยู่นอกเมืองแล้วนะ
ใช่
เพราะฉันเป็นเจ้าเมืองที่นี่ฉันดูแล
ขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งว่ามันนอกเมืองแล้วหรือเปล่า
เสียงนะครับบุกใครวะ
โอ้เข้าไปนอกเมืองแล้วไม่ใช่อยู่ในอำนาจของพวกเรา ไปเถอะ
นอกเมืองใช่ไหม
รอดตัวไปนอกเมืองไปนิดนึง
แต่มันก็ไม่ควรนะ
ยังไงรอบหน้าก็ ห่างๆหน่อยนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
จะมีเรื่องกัน
ได้เลยเราก็ไม่อยากมีปัญหา
ใช่ใช่ใช่คืออย่างที่พี่บอกแล้ววันนี้พี่พยายามคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุดแล้วเพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะพี่เปาอ่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะก็คือ พี่พยายามใช้ให้ฐานะเรสกับ ไอหมี คอยเล่าเรื่องคอยเล่าเรื่อง คอยเล่าประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาแบบ ดูเขาแล้วแบบเขาแบบมันตั้งใจอยากที่จะแบบให้เราแบบ ให้เรารู้เรื่องจริงๆ ใช่ พี่สังเกตดิแต่ว่าพี่ก็คุมสถานการณ์ได้อยู่อ่ะ แต่ว่ายอมรับว่าก็หมด ก็มี แต่เมื่อกูทำไงครับ กูก็ โคตรแพงเลยเหี้ยของตกแต่งมาก็ตีนอะไร ก็ฝาก ติดตาม คุณหมีด้วยแล้วก็คุณเรสด้วยเขาน่าจะไม่ได้ stream ไม่รู้ว่าหมีมัน stream หรือเปล่าหมีน่า stream อยู่ ก็นั่นแหละ พี่เปาก็ตามนั่นแหละครับพี่เปามองว่าพี่เปาก็ทำดีที่สุดละ ใช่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 ดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ง่วงดีเหนื่อยแล้วเนี่ย แต่วันนี้โอเคใช่ไหมวันนี้โอเคนะ วันนี้โอเค วันนี้ตัวพี่เองพี่ไม่ได้แย่ถอดหูฟังแล้ว พักผ่อนครับทุกคนวันนี้พี่มองว่าพี่เปามอบความสุขให้ทุกคนในวันที่ทุกคนเหงาแล้วก็หลายๆคนไม่มา stream นะครับพี่เองก็ ถือว่ามอบความสุขถือว่าหน้าที่ของพี่เปาก็วันนี้ก็ success กันแล้วเนาะ แต่ก็ อาจจะมีที่แบบไม่ถูกใจ คนดูบ้างไม่ถูกใจอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็แบบก็กราบขออภัยพี่พยายามรักษาทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วนะครับ พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาโอเคปะ เจอกันขอบคุณมากๆนะที่ยังรักกันอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวปอพักผ่อนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มี stream ด้วย พรุ่งนี้สนุกนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวอะไรเงี้ย โอเค หน้าที่พี่ สำเร็จละ ฝากไปดู ไอหมีมันยัง stream อยู่ปะวะมัน YouTube ชื่ออะไรวะ ไปดูหมีเยอะๆเนี่ยพี่จะบอกให้ไปดูหมีเยอะๆมันน่ารัก ไม่รู้ชื่อช่องแดงว่าอะไรไปดูมันน้องไปดูน้องมันน้องมีกำลังน้องมันจะได้มีกำลังใจ ชื่อช่องมันชื่อช่องอะไรนะ อุ๋งคุงเหรออุ๋งคุงใช่เปิดให้ อ๋อนี่ไง เนี่ยก็ไปดูน้องมันได้
<laughs> ผมโคตรแพ้ทางไอ้คลิปประเภทนี้เลย ไอ้กบมัว ลี <coughs> เดี๋ยวไป หลังจบ stream นี้เดี๋ยวผมไปจัดการเรื่อง delay ให้ใหม่นะครับ ขอบคุณทัวร์ลุงลีทุกคนเลยครับถ้าไม่มีทัวร์ลุงลีนี่ผมบอกเลยว่า ไม่มีผมในตอนนี้แน่นอน 100% เลย ผมก็คงไม่มานั่งอะไรทำอะไรอย่างนี้หรอก <laughs> ลองรีซิมีคนแท็กมาใหม่บ้างไหม
รู้หมดแหละ แต่บางเรื่องไม่ได้พูดออกไปเลย